เธออยู่ตรงนั้น เธอได้ยินฉันหรือเปล่า ฉันอยู่ตรงนี้ มีแต่คิดถึงสุดหัวใจ ยังจำภาพสุดท้ายของเธอที่จากกัน วันที่เป็นที่สุดของความเสียใจ แล้วโลกก็เปลี่ยนไป
มึงคาบต่อไปเรียนอะไรวะ
น่าจะเป็นสีนะ
ฟิสิกส์เหรอวะ ไม่อยากเรียนเลยอ่ะสอนต้องนานตั้งสองชั่วโมง
งั้นกระโดดเลยสิ
เชี่ย
แล้วมึงขึ้นไปทำอะไรบนนั้นวะ ลงมา
เออเออเออ แล้วไง โดดไม่โดด
ก็ อยากโดดอยู่หรอกนะ แต่ว่า คาบเนี้ยกูจะเก็บคะแนนนะดิ
โหยก็เห็นแกจะเก็บคะแนนทุกคาบเลย แต่ก็ไม่เห็นจะเก็บเลย
เออใช่ แค่คาบเดียวเอง โดดเถอะ
แหมคาบเดียวกูเห็นมึงพูดแบบเนี้ยทุกคาบ
เอาไง ถ้าพวกมึงโดด กูก็โดดนะ
เออน่าคาบสุดท้ายคาบเดียว กูสัญญา
เออ เออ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 โดดก็โดดคาบนี้คาบเดียวนะมึง
เออเออเออ
มึง งานกีฬาสีที่ครูเป็นสีพวกเราทำอ่ะเอาไงวะ
เออ แล้วทำไมต้องแค่พวกเราด้วยคนอื่นก็มี เป็นอะไรเป็นอะไร
แม่งแล้วมันไม่ใช่งานเล็กๆนะมึง มันไม่ใช่งานเล็กๆเลยนะมึง ใช่ไหม มันไม่ใช่งานเล็กๆเลยนะมึง
เออเออ
พวกเธอทั้งห้าคนจะต้องทำงานสแตนเชียร์เป็นการลงโทษ ที่พวกเธอไม่เข้าเรียนคาบของฉัน
ถ้าพวกเธอไม่ทำหรือว่าทำไม่เสร็จ ก็อย่าหวังว่าจะได้เกรดสี่วิชาครู
เกรดสี่แล้วไงวะ ไม่เอาก็ได้เว้ย ขอบาย
ไม่ได้ มึงต้องเอาเพราะเกรดสี่วิชาเนี้ยมันสำคัญกับกูมาก กูจะเอาไปยื่นใส่พอร์ตเรียนต่อได้สวยๆเลยนะมึง
ไป
เออเออเออ
ไปทำงาน
โอเค งั้นเราก็มาแบ่งงานกัน จะได้เสร็จเร็วๆ
อืม
ประชุมทีม ปฏิบัติ
เฮ้ เฮ้ เออโอเคไปไปประชุมประชุม
โอเค งั้นก็มาเริ่มแบ่งงานกันดีกว่าเนาะ
ขึ้นบอร์ดเลย
ใช่ งานนี้มันต้องปังแน่นอน
หิวข้าว
ยี่สิบคะแนนจะไปไหนได้ก็อยู่กับพวกกูนี่แหละ
มึงได้ยินไหมนะมันหิวข้าว
หิวข้าว
รีบๆทำได้ไหม
รีบทำไมอ่ะ
ก็รีบอ่ะคนมันรีบก็รีบอ่ะ
ใจเย็น
ใช่ใจเย็นๆเห็นไหมกูรีบให้พวกมึงอยู่นี่ไงจะเสร็จแล้วเนี่ย
แล้วค่อยไปกินโจ๊กเจ๊ตุ้ย
ก็อยากกูอยากกินตุ้ย
มา เริ่มแบ่งเลย
เออ
อืมบีมมึงก็เป็นคนออกแบบสแตนเชียร์แล้วกันโอเคนะเดี๋ยวกูให้อากรมันไปช่วยวาด
โอเค
เพิ่มโอเค เอ่ออาร์ตี้ มึงมึงไปหาไม้อัดมาแล้วกันกูว่ามึงน่าจะรู้จักร้านที่ขายถูกๆนะโอเคตามนี้นะเดี๋ยวกูให้อุ้มเสร็จละ
เออคือ กู
เดี๋ยว
กูขอวาดรูปแล้วกันมึง
ฮะ มึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะ
คือ กู กูไม่ไว้ใจบีมมันอ่ะ
วัด
นี่มึงก็รู้นี่ว่ากู แข่งวาดรูปชนะตอนประถมอ่ะ
ตอนประถม
เออ
ไอสัตว์แค่เคยประกวดตอนประถมก็ทำมาเป็นอวด
อืมชนะเลยนะมึง
โอเคโอเคเอาตามนั้นก็แล้วกัน
โอเคมึง
งั้นมึงก็เป็นคนวาดรูปส่วนบีมก็ให้บีมมันไปช่วยมึง โอเคตามนี้
อือฮึ
ส่วนกูกับอุ้มอะนะเดี๋ยวจะไปหาอุปกรณ์ที่เหลือมาเอง
โอเค
มาเขียนไปเลย
อ้าว
ดีมาก
แล้วกูล่ะ
มึงอะนะ ร่างควายควายแบบมึงก็ต้องไปใช้แรงงานไปซื้อไม่อ่านเลยไป
ร่างไฟขวา
ลากเปิดควาย
ร่างไฟขวากระเป๋ากูร่างไฟขวา
กระเป๋ากูอยู่นู่น
เอามาให้มันสิ
เอามา
โอ้ยลืมทุกอย่างเลยไอ้นี่
ของครบปะเนี่ยมึง
อ๋อ
อ้าวพวกมึง มีอะไรให้กูช่วยปะ
ไม่มีอ่ะมึง
มึงเราอาร์ตี้ล่ะ
เนี่ย
เอออาร์ตี้ มึงวาดถึงไหนแล้ววะกูจะได้ผสมสีถูก
เออเสร็จยัง ไม้ก็ขนมาแล้วเนี่ยหนักก็หนัก
เออคือ กูยังไม่ทำเลยว่ะ
อ้าวกูสั่งให้อากรแบกไม้อัดมา
เออ เมื่อคืนกูนอนดึกอ่ะคือกู กู กูกูปั่นงานคุณแม่แม่พวกมึงล่อไง กูปั่นเสร็จกูก็เผลอหลับไปอ่ะโทษทีนะมึง
เออมึง
มึงไหวปะเนี่ย กูไม่เคยเห็นมึงเป็นอย่างนี้เลยอะ หน้าตามึงดูไม่ค่อยสดชื่นนะเนี่ย
เหรอ ไหวๆกูแบบเพลียๆนิดหน่อยมึง เดี๋ยวพักก็คงหายแหละ
งั้นคราวหน้ามึงอย่าลืมนะมึงรีบทำให้เสร็จนะเพราะว่าใกล้ถึงวันที่ต้องขึ้นฉากแล้ว
อืมอืม
มึง อันนี้กูตัดเลยนะเว้ย
เออเออตัดเลยตัดให้สวยๆนะมึงให้ตรงหลัก
เออ
มึง อาร์ตี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยวมันก็มา มึงอ่ะรีบไปทำงานทำไม่เสร็จนะมึง
นี่ไงมาแล้ว พูดปุ๊บมาปั๊บตายยากชิบหาย
เออมึง ไหนแบบที่กูให้มึงวาดปะจะได้ให้ดีช่วยเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว
เอ
มึงช่วยจับไป่ดิ
อ คือว่ากู
เออเอออะไรของมึงเนี่ยรีบๆดีจะได้วาดอยากทำให้มันเสร็จๆแล้วเนี่ย
อะไรดีปะวะ
คือกู
นี่มึงไม่ได้ทำมาอีกแล้วใช่ปะ
เฮ้ยกูขอโทษว่ะมึงพอดีกู
ขอโทษที่อะไรวะ มึงผัดมากี่รอบแล้วเนี่ย มันใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยอีกอาทิตย์เดียวเองแต่แบบมึงยังไม่เสร็จเลย
มึงมึง ใจเย็นดิ มึงฟังเหตุผลมันก่อน
เหตุผลเชี่ยเลยวะ กูว่าแม่งคำแก้ตัวต่างหากวะ ไหนมึงบอกว่าเกรดวิชานี้สำคัญกับมึงมากไง พวกกูอ่ะอุตส่าห์ตั้งใจทำเพราะเห็นว่ามันสำคัญกับอนาคตของมึง แต่ดูสิ่งที่มึงทำดิ มึงโคตรเห็นแก่ตัวเลยว่ะ ถ้าทำไม่ได้ก็ออกไป โคตรตัวถ่วงในชีวิตพวกกูเลย ไม่
มึงฟังกูก่อนมึง มึง
มายุ่งกับกู